สวัสดีค่ะ Anny Fit แอนนี่สายฝอ นี่คือหน้าตาอาหารของคนรักสุขภาพไม่ต้องอดก็ลดได้ เดี๋ยววันนี้แอนนี่จะมาทำให้เพื่อนดูนะคะว่าขั้นตอนวิธีการ ปรุงอาหารแบบไหนให้ไขมันไม่สะสมและไม่ต้องอดอาหารทำให้เราโหยนะคะ แล้วก็ทำให้เราอิ่มนานด้วย นะคะ นี่คือหน้าตาอาหารนะคะ ไม่ต้องอดก็ลดได้แถมอิ่มท้องด้วยค่ะ มาเลยค่ะ มาชมขั้นตอนวิธีการทำเลยนะคะ นี่แอนนี่ตั้งเตาไว้แล้วนะคะ เตาของแอนนี่ก็ นี่ ทุกคนเห็นชัดไหมคะ นี่ วิธีการลดไขมันเข้าสู่ร่างกายแอนนี่ใช้น้ำเป็นตัวผัดอาหารนะคะ จะผัดผักผัดกะเพราผัดอะไรก็ช่าง เราจะไม่ใช้น้ำมัน เราจะใช้น้ำเป็นตัวทำให้พริกหรือกระเทียมของเราสุกนั่นเองนะคะเพิ่มไฟนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนแรกนะคะ ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ของแอนนี่วันนี้นะคะ ใช้น้ำ เป็นตัวทำให้กระเทียมของเราสุกนี่ ขั้นตอนแรกคือใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลย รอให้กระเทียมของเรา สุกดีนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราต้องการจะลดไขมันนะคะ เราต้องการจะดูแลรูปร่าง เราจะไม่เอาน้ำมันเข้าร่างกายของเรานะคะ ก็จะไม่ใช้น้ำมันเป็นตัวเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ กระเทียมของเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ ไม่ต้องทำให้กระเทียมของเราไหม้นะคะ ให้เขาสุกก็พอ เพราะว่ากระเทียมอ่ะ ถ้าไหม้เกินไปเกรียมก็จะเสียคุณค่าลดคุณค่า ของคุณค่าของกระเทียมลงไปได้นะคะ ตอนนี้กลิ่นกระเทียมก็หอมแล้ว มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะทำการ ใส่ ถั่วงอกลงไปเลย วิธีการที่เราจะ ไม่ต้องอดอาหารนะคะ แอนนี่แนะนำเลยว่าให้เราปรุงอาหารทานเอง ให้เรา คิดว่าสิ่งที่เราทำ เข้าสู่ร่างกายของเราเองอะเราสามารถปรุงแต่งได้เลยเราปรับพฤติกรรม เขาเรียกว่าปรับพฤติกรรมการกินการปรุงอาหารของเรานะคะ โหมดผู้สูงวัยนะคะ โหมดผู้สูงวัยเอาน้ำหนักลงยากมากนะคะ ไม่ต้องการที่จะกักเก็บไขมัน ไม่ต้องการที่จะให้แบบ เขาเรียกอะไร เพิ่มน้ำหนักใช่ไหมคะ เราควรใส่ใจนะคะ ใส่ใจด้วยการปรุงอาหารของเราเองในแต่ละมื้อ เดี๋ยวนี่จะย้าย เครื่องปรุงนะคะ มาที่นี่เลย เสร็จแล้ว สุกแล้วนะคะ ถั่วงอก จะสุกง่ายมาก สุกง่ายมาก ขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้ปรุงเครื่องด้วย น้ำมันหอย ปรุงน้อยแต่ปรุงนะ ปรุงให้ครบให้อร่อย นะคะ น้ำมันหอยลงไปแล้ว อันนี้จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ จะใช้ซีอิ๊วขาว ใช้ซีอิ๊วขาวสัก2ช้อน น้ำมันหอยประมาณ1ช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาว2ช้อน เสร็จแล้วน้ำตาลทรายแดงทำให้อูมามินะคะ เล็กน้อยแทนผงชูรสนะคะ เล็กน้อยแทนผงชูรส เสร็จแล้ว แค่นี้ก็หอมมากๆเลยทุกคนถั่วงอกเป็นอาหารที่แอนนี่โปรดมากชอบกินมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่ายิ่งถ้าเราปรุงอาหารเองได้ เราจะควบคุมเรื่องเครื่องปรุง แล้วขั้นตอนต่อไปแอนนี่จะใส่ถั่วงอกที่เราทอดไว้แล้วนะคะ ก็คือโปรตีนนะคะ ไม่ใส่เนื้อสัตว์อย่างอื่นนอกจาก เต้าหู้นะคะ นี่ใส่เต้าหู้ลงไปให้เขานิ่มเม็ดนิ่มเล็กน้อย เพราะว่าเราทอดเอาไว้เขาก็จะแข็งนิดนึง ปรุงน้อยอาหารที่ปรุงแต่งน้อยๆนะคะ ก็สามารถอร่อยได้ ควบคุม control เครื่องปรุงนะคะ นี่สุกแล้วค่ะถั่วงอกสุกไวมาก ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใบตั้งโอ บางคนอาจจะชอบ ถั่วงอกนะคะบางคนอาจจะชอบ ต้นหอมนะคะ แต่อันนี้ชอบ ใบตั้งโอนี่ ไม่ต้องอดก็ลดได้ ปรุงนะแต่ปรุงน้อยปรุงน้อยแต่ปรุงนะ นี่ค่ะผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆง่ายมากๆสำหรับ สายรักสุขภาพนะคะไม่ต้องอดก็ลดได้ ถ้าเราใส่ใจตัวเองนิดนึงปรับพฤติกรรมการกินนะคะปรับพฤติกรรมการกินของเรา แล้วเราจะไม่ทำให้เราเหนื่อยด้วยการไปออกกำลังกายเยอะๆนะคะกินแบบนี้น้ำหนักก็ลดได้นะคะ น้ำหนักลดได้จริงๆเพราะว่าผักที่เราใช้ ถ้าเรากินกากใยไฟเบอร์เยอะๆมากๆเนี่ย มันก็ไม่มี ผลเขาเรียกอะไรผลเสียต่อร่างกายนะคะมันจะทำให้เราอิ่ม มันจะทำให้เราอิ่มแล้วก็มีกากใยไฟเบอร์นะคะแล้วเราก็ไม่ต้องอดอาหารระบบเผาผลาญของเราก็จะไม่พังนั่นเองนะคะนี่ก็คือ ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้นะคะ ไม่ต้องอดก็ลดได้นะคะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะข้าวกล้องแอนนี่แนะนำทุกคนเลยนะคะสาวๆแม่บ้านนะคะที่ต้องการจะลดน้ำหนักหันมารับประทานข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือจะเอาไรซ์เบอร์รี่มาผสมกับข้าวกล้องนะคะเพราะตัวข้าวกล้องนี้จะทำให้เราอิ่มนานนะคะไม่หิวจุกจิกจะทำให้เรา รู้สึกว่ามีพลังงานด้วยไม่หิวจุกจิกเพราะว่าเราขาดแป้งน้ำตาลไม่ได้เราขาดแป้งไม่ได้นะคะน้ำตาลเราจะได้รับจากแป้งที่เรากินก็คือข้าวนั่นเองเราจะลดน้ำหนักโดยการงดแป้งไม่ได้เราจะไม่มีพลังงานนะคะห้ามอดแป้งห้ามงดแป้งแต่ให้เลือกรับประทานแป้งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างนี้นะคะน้ำหนักลดแน่นอนค่ะและไม่หิวจุกจิกอิ่มนานค่ะทุกคนแล้ว แอนนี่มี ข้างเคียงด้วย กับข้าวอีกหนึ่งอย่างก็คือ ไก่อบ ไก่อบ แล้วเราก็จะกินกับ พริกน้ำปลาอันแสน อร่อยนี่นะคะแค่นี้เองค่ะทุกคนไม่ต้องอดก็ลดได้ควบคุมน้ำหนักด้วยการ ใส่ใจปรุงรสชาติอาหารของเราเองนะคะปรุงเองปรุงน้อยนะคะลดกระบวนการ ผัดทอดนานๆนะคะของทอดอย่าเพิ่งกินในช่วงที่เราควบคุมน้ำหนักนะคะของทอดงดไปเลยนะคะแล้วก็หันมากินแป้ง นะคะที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ไม่หิวจุกจิกแน่นอนน้ำหนักลดลงแน่นอนแอนนี่ confirm นะคะครบจบนะคะไม่ต้องอด นี่ โปรตีนจากไก่อบของเราและโปรตีนจากถั่วงอกและเต้าหู้นะคะโอเคคลิปนี้แอนนี่ลาไปก่อนนะคะก็สาวๆและคุณแม่บ้านนะคะต้องการดูแลรูปร่างอย่าอดอาหาร เริ่มหันมาเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารของเราด้วยการปรุงเองนะคะ ปรุงเองปรุงรับประทานเองแล้วก็เราให้คนในบ้านกินด้วยเรารู้ว่าเราจะทำยังไงถ้าเรามีสุขภาพดีคนในบ้านเราก็มีสุขภาพดีไปด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์กดเป็นกำลังใจให้แอนนี่ด้วยนะคะแล้วจะนำสิ่งดีๆนะคะที่แบบกินอยู่แบบไหนที่ทำให้น้ำหนักไม่เพิ่ม มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะคะวันนี้แอนนี่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ผัดถั่วงอก